สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Miss Phai คนเดิม หลังจากที่คลิปที่แล้วเราทบทวนกันเรื่องของการเรียนรู้เรื่อง singular กับ plural ไปแล้วนะคะคำนามเอกพจน์กับคำนามพหูพจน์ วันนี้ตามที่แจ้งไว้เลยนะคะว่าเราจะมาเรียนรู้การใช้ s กับ es นะคะ การใช้ s กับ es ก็คือการเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนใช้คำว่าเปลี่ยนเลยนะข้ามไปก่อน ข้ามหน้านี้ไปก่อน มีพูดไปแล้ว เปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์ หรือง่ายๆก็คือ เปลี่ยนจากหนึ่งจำนวนให้มีหลายจำนวนสำหรับคำนามนับได้นะคะ ส่วนคำนามนับไม่ได้เราจะไปเปลี่ยนที่ภาชนะรองรับหรือการบรรจุหีบห่อนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนในวันต่อไปนะคะ เรามาดูว่าการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์นั้น มีหลักการจริงๆจะว่าน้อยก็ไม่น้อย จะว่ามากก็ไม่มากนะคะ แต่ถ้าเราจำได้นะคะ เราสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีหลักการจำอยู่ทั้งหมด 7 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อเราจำได้เราจะใช้ไปได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนระดับไหนนะคะ เป็นประถมปลาย มัธยม อุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ มิสเรียนปริญญาโทเนี่ยมิสก็ยังต้องใช้อย่างเนี้ยต้องจำเลยนะคะเรามาดูข้อแรกกันนะคะคำนามทั่วไปสามารถเติม s ที่คำท้ายได้เลย อย่างเช่นคำว่า cow วัวตัวเดียวนะคะ แม่วัว มีแม่วัวหลายตัวแล้วก็เติม s ได้เลย เป็นคำว่า cows หรือหมวกหนึ่งใบนะคะ hat นะคะทำให้มีหมวกหลายใบก็จะเป็น hats book books หนังสือนะคะ ต่อไปเราไปดูกฎข้อที่ 2 กันคำนามที่ลงท้ายด้วยตัว e บ้างนะคะ ที่ลงท้ายด้วยตัว e เราก็สามารถเติม s ได้เลยเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า house เติม s เข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็น houses horse horses bike bikes ต่อไป 1 กับ 2จำไม่ยากนะคะ ไปดูเริ่มยากละข้อ 3 คำนามที่ลงท้ายด้วยตัว s บ้างนะคะ ตัว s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  2 ตัว ch sh o x z นะคะ ให้เติม es ที่ท้ายคำนะคะ อย่างเช่น bus รถบัส 1 คัน รถประจำทาง 1 คันนะคะ มีหลายคันเติม s เติม es เข้าไป ก็จะเป็นคำว่า buses Dress ชุดกระโปรงของผู้หญิงนะคะก็จะเป็น dresses Box สำหรับกล่องนะคะ กล่องหนึ่งใบก็จะพอเราเติม es เข้าไปก็จะเป็น boxes นะคะ ต่อไปยังมีอีกหลายคำนะคะ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้มีตัวอย่างของคำที่ลงท้ายด้วยตัว O ตัว Z ตัว CH ตัว SH เหล่านั้นนะคะ ต่อไปไปดูข้อ 4 คำที่ลงท้ายด้วยตัว y นะคะ Miss Phai แบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ ให้เราเปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วจึงเติม es นะคะ ยกตัวอย่างเช่น baby baby นะคะ เห็นไหมคะ หน้า y เป็นตัว b ซึ่งตัว b เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัว y สักก่อนให้เป็น i นะคะ แล้วค่อยเติม es คำนี้ก็จะกลายเป็น babies หรือ fly คำนี้คือแมลงวันนะคะ จากแมลงวันหนึ่งตัวกลายเป็นแมลงวันหลายตัว ด้วยการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ก็จะเป็น flies คำนี้ถ้าเป็นคำกริยามันจะแปลว่าบินนะคะ แต่เป็นคำนามมันก็คือแมลงวันนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดู 4.2 นะคะ ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลยจ้า หน้า y นะคะ เป็นสระ a e i o u นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน เติม s ได้เลยก็จะได้เป็นเด็กหลายคน boys Tray tray คำนี้ไม่ค่อยเจอจริงๆ เป็นคำศัพท์ของป .2 นะคะ tray คำนี้ก็คือถาด ถาดนะคะที่รองรับสำหรับอาหารที่ใส่ที่วางแก้วนะคะ trays หลายใบเติม s ได้เลย ต่อไปข้อ 5 คำนามที่ลงท้ายด้วยตัว f ให้เราเปลี่ยน f เป็น ve แล้วเติม s นะคะเช่น leaf แปลว่าใบไม้หนึ่งใบพอเปลี่ยนเป็นหลายใบก็จะเป็น leaves นะคะต่อไป loaf ก็คือแถวหรือก้อนนะคะ อันนี้ก็คือเราจะไปนำหน้าคำนามนับไม่ได้บางคำอย่างเช่นขนมปังนับไม่ได้นะคะ เราเอา loaf คำนี้ไปนำหน้า เช่น a loaf of bread ก็คือขนมปังหนึ่งก้อนหรือขนมปังหนึ่งแถวนะคะ แต่ถ้ามีหลายแถวหลายก้อนก็จะเป็นเช่น two loaves นะคะ สองก้อนสองแถว bread ขนมปัง พูดถึงขนมปังนะคะ ต่อไปข้อ 6 คำนามบางคำไม่เติม s และก็ไม่เติม es แต่มันจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ มีเยอะนะ จริงมีหลายคำ มิสยกตัวอย่างมาสองคำ คำแรก เช่นคำว่า man man ผู้ชายคนเดียวนะคะ เปลี่ยนเป็นผู้ชายหลายๆ คนก็จะเปลี่ยนรูปจาก man เป็นคำว่า men หรือ child child เด็กคนเดียวนะคะ ในห้องมีเด็กๆหลายคนก็จะเปลี่ยนรูปเป็น children นะคะ เนี่ยต้องจำต้องจำนะคะ ต่อไปข้อ 7 คำนามบางคำไม่เติม s หรือ es เหมือนกัน แต่จะคงรูปนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนรูปอะค่ะ ไม่ว่าจะมี 1จำนวน 10จำนวน 100จำนวน ฉันก็ยังคงใช้รูปเดิมนะคะ ได้แก่คำว่า fish ปลา 1 ตัวก็เขียนแบบนี้ fish ปลา 20 ตัวก็เขียนแบบนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อเราได้เรียนเจาะลึกลงไป เราจะรู้ว่าปลาน่ะจริงๆแล้วเป็นได้ทั้งคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะคะ deer กวาง โอ้โอคำนี้เป็น children คำนี้ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ Miss Phai เปลี่ยนตรงนี้เลย นี่แน่ เป็นความผิดพลาดของมิสเองนะคะคำนี้ก็ยังคงใช้ deer deer ตัวเดิมนะคะ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ ต่อไป sheep sheep ก็คือแกะนะคะ แกะหนึ่งตัวก็ยังคงเป็นแบบนี้ แกะ 10 ตัวก็ยังคงเป็นรูปเดิม sheep เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือหลักการจำทั้งหมด 7 ข้อเลยนะคะ ที่เด็กๆต้องจำนะคะ เด็กๆต้องจำ ทีนี้เรามาทวนว่าข้อ 1 กฎข้อ 1 ว่ายังไงนะข้อ 1 ก็คือ เติมเลยจ้ะ เติมเลยจ้ะคำทั่วไปเติมได้เลย 2 e จ้ะ 3 ขอเอามาขยับมาตรงนี้ s จ้า s s จ้า ch sh o x แล้วก็ z นะคะ ตัวนี้ ต่อไป number 4 กฎข้อที่ 4 มี y 2 y ขยับมาตรงนี้ ตามนะ ตามนะ y หน้า y พยัญชนะนะคะ เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ทีนี้ถ้าหน้า y เป็นสระ เราก็เติมได้เลย ต่อไปข้อ 5 นะคะ ตัว F ค่ะ F ก็ง่ายนะคะ เปลี่ยนเป็น VE นะคะ ต่อไปข้อ 6 เปลี่ยนไปเลยจ้า เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ไม่เหลือรูปเดิม ไม่เติม s ไม่เติม es แต่เปลี่ยนรูป ต่อไปข้อ 7 คงรูปนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเลยที่เราต้องจำ จำได้แล้วใช้ตลอดชีวิตได้นะคะ ใช้ได้ตลอดไปเลย เหมือน Miss Phai จำกฎนี้ไว้ แล้วก็ Miss Phai ก็จำมาแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงนะคะ แล้วก็ไม่ลืม เพราะเราใช้จริง มันก็จะทำให้เราไม่ลืมนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาดูว่า ถ้าเป็นคำนามเอกพจน์ เราจะใช้ร่วมกับการใช้ there is นะคะ และก็คำนามพหูพจน์เราจะใช้ร่วมกับ there are รวมไปถึงการเรียนเรื่องของการถามจำนวนนะคะ how much กับ how many how much ใช้ยังไง how many ใช้ยังไง รวมไปถึงการใช้คำนามร่วมนั่นเองนะคะ รวมตั้งแต่เรื่องของ numbers นะคะ ที่เราเรียนไปแล้ว การถามราคานะคะ เราจะได้เรียนในสัปดาห์หน้านะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป วีคนี้บ๊ายบายค่ะ